ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางสาวธิดารัตน์ พิทักษ์ความดี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองยายหมาด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านเกาะโพวันครู 2500 อำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรี สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนพนัสพิทยาคาร อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอก สังคมศึกษา จากสถาบันราชภัฏราชนครินทร์ จังหวัดฉะเชิงเทรา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาวิชา การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยบูรพา จังหวัดชลบุรี ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2551 ในตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์ อำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชลบุรีเขต 2 ดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์ อำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์ อำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองยายหมาด อำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนบ้านหนองยายหมาด โรงเรียนบ้านหนองยายหมาด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 ตั้งอยู่บ้านหนองยายหมาด หมู่ที่ 9 ตำบลเกาะจันทร์ อำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรี มีเนื้อที่ 15 ไร่ 69 ตารางวา อยู่ในเขตการปกครองของเทศบาลเมืองปรกฟ้า มีจำนวนครัวเรือนประมาณ 325 ครัวเรือน มีประชากรประมาณ 1,000 คน ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ เป็นชุมชนขนาดเล็ก อาชีพส่วนใหญ่ของผู้ปกครองและชุมชน ประกอบอาชีพรับจ้าง ทำงานโรงงาน ทำสวน ทำไร่ และเป็นประชากรแฝง ฐานะของผู้ปกครองนักเรียน ส่วนใหญ่ค่อนข้างยากจน โรงเรียนบ้านหนองยายหมาด เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 7 คน นักเรียนจำนวน 108 คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านหนองยายหมาด มุ่งจัดการศึกษาเพื่อให้นักเรียนมีคุณธรรม นำความรู้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในกระบวนการจัดการเรียนการสอน เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มีความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน และจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานสถานศึกษา โดยใช้หลักการบริหารแบบโรงเรียนเป็นฐาน การประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1 การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ 1.1 การบริหารงานวิชาการ การบริหารงานวิชาการ ถือว่าเป็นหัวใจหลักที่สำคัญในการจัดการศึกษาทุกระดับ ดังนั้นจึงมีการบริหารงานวิชาการ โดยการเน้นแบบมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย มีการประชุมวางแผน การกำหนดนโยบาย เป้าหมาย และการวางแผนงานที่เป็นระบบ โดยการจัดทำแผนการพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ให้ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ตามนโยบายการส่งเสริมการจัดการศึกษา การดำเนินงาน การมีส่วนร่วม การวิเคราะห์หลักสูตรของสถานศึกษา วิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในปีการศึกษาที่ผ่านมา เพื่อให้ครูทุกคนมีความรู้ความเข้าใจในการนำหลักสูตรไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยผ่านการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน มีการทำใบงาน ใบความรู้ และสื่อนวัตกรรม ตลอดจนมีโครงการที่รองรับ ครูผู้สอนมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อการจัดทำฐานข้อมูลคุณภาพ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียน เน้นให้ครูผู้สอนมีกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยยึดหลักผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมทักษะผู้เรียนให้มีการพัฒนาครบทุกด้าน มีระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความรู้ความสามารถของผู้เรียน มีเครื่องมือที่มีมาตรฐาน วิธีการ และรูปแบบที่หลากหลาย มีการนิเทศ กำกับติดตาม การทำงานที่เป็นระบบ สรุป ติดตาม รายงานผล สอดคล้องกับกระบวนการทำงาน โดยเน้นกระบวนการ PDCA ในการพัฒนางานในสถานศึกษา 1.2 การบริหารงานงบประมาณ การระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา การดำเนินการการประชุมคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับการบริหารงบประมาณของสถานศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี 2564 เพื่อใช้เป็นกรอบการบริหารจัดการและการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา จัดทำแผนการใช้งบประมาณประจำปี 2564 วางแผนการจัดสรรงบประมาณอย่างเป็นระบบ มีความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ และเป็นไปตามระเบียบการใช้งบประมาณ และตามระเบียบพัสดุ มีการรายงานผลการใช้จ่ายเงินแก่หน่วยงานต้นสังกัด วางแผนและดำเนินงานตามแผนการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา ร่วมกับคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดมทรัพยากรจากแหล่งต่างๆ เช่น ผู้ปกครอง ชุมชน องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น โดยแบ่งเป็นทุนการศึกษา วัสดุอุปกรณ์ และจัดทำโครงการ กิจกรรมที่ขอรับการสนับสนุน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน และส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการจัดทำบัญชี การระดมทรัพยากรเป็นปัจจุบัน และตรงตามวัตถุประสงค์ มีการกำกับ ติดตาม การจัดทำบัญชีจากการระดมทรัพยากร และรายงานผลการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอ 1.3 การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ มีการประชุมวางแผนร่วมกับคณะครู ในการวิเคราะห์และรวบรวมข้อมูล เพื่อทราบบริบท ปริมาณงาน ขอบเขต ในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ และจัดทำมาตรฐานในการปฏิบัติงานของโรงเรียน เพื่อสร้างความเข้าใจแก่ครูและบุคลากรในการปฏิบัติหน้าที่ การให้บริการและการจัดการศึกษาแก่นักเรียน และผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายให้สอดคล้องกับสภาพของโรงเรียนในการจัดการศึกษา มีคำสั่งมอบหมายงานการปฏิบัติหน้าที่อย่างชัดเจน มุ่งเน้นส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติงานเต็มกำลังความสามารถตามศักยภาพ โดยยึดมั่นในระเบียบวินัย จรรยาบรรณ อย่างมีมาตรฐานแห่งวิชาชีพ รวมถึงการประพฤติปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการควบคุมกำกับการปฏิบัติงาน ยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ที่ปฏิบัติงานปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เสริมสร้างขวัญและกำลังใจในโอกาสสำคัญของครูและบุคลากร และมีการสรุปรายงานผลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยมีหลักฐานการปฏิบัติงาน 1.4 การบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน เก็บรวบรวมข้อมูลและจัดทำโครงสร้างการปฏิบัติงานของโรงเรียน จัดทำคู่มือการบริหารงานทั่วไป มอบหมายหน้าที่การรับผิดชอบอย่างชัดเจน มีการจัดเก็บแฟ้มข้อมูลงานสารบรรณอย่างเป็นระบบ กำกับ ติดตาม การรับส่งหนังสือราชการ ผ่านทางระบบ AMSS++ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุดในการบริหารงานธุรการโรงเรียน ร่วมกับคณะครู จัดทำโครงการปรับปรุงอาคารสถานที่ และสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อให้เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ให้นักเรียนได้เรียนอย่างมีความสุข พร้อมทั้งมีแหล่งการเรียนรู้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนที่หลากหลาย มีสภาพแวดล้อมที่ดี อาคารเรียนและอาคารประกอบ มีการปรับปรุง ซ่อมแซม ให้พร้อมใช้งาน เกิดความปลอดภัยสูงสุด เพียงพอกับความต้องการของโรงเรียนและชุมชนในการจัดกิจกรรม สรุปรายงานผลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ประชุมวางแผนงานร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองและชุมชนอย่างเป็นระบบ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน เพื่อร่วมกันพัฒนาคุณภาพการศึกษา และได้รับความร่วมมือจากชุมชนในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนด้วยดีเสมอมา ตัวชี้วัดที่ 2 ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2.1 มีการวางแผนและกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสมและสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ การวางแผนและกระบวนการทำงานจะดำเนินงานตามกระบวนการ PDCA เน้นการมีส่วนร่วมโดยให้ทุกคนได้ร่วมคิด ร่วมทำ และร่วมปฏิบัติ โดยมีบุคลากรในโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครอง มีส่วนร่วมในการดำเนินงานตามบทบาทหน้าที่ของแต่ละฝ่าย ตามขอบเขตของงานในแต่ละด้าน โดยมีการประชุมจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี แผนการใช้งบประมาณ แผนการนิเทศภายใน เพื่อดำเนินการขับเคลื่อนงานตามนโยบายและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนและผู้เกี่ยวข้อง โดยมีการบริหารจัดการที่เป็นระบบ เข้าใจปัญหา มีกระบวนการแก้ปัญหา และพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง ร่วมวางแผนและจัดกิจกรรม โครงการขับเคลื่อนแนวนโยบายกระทรวงศึกษาธิการและหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดังนี้ 1. นโยบายการอ่านออกเขียนได้ ดำเนินการโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน แก้ปัญหาการอ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ อ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่อง เพื่อให้สถานศึกษาปลอดนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างความตระหนักในการให้ความรู้แก่ครู โดยนำเข้าสู่วาระการประชุมครูของสถานศึกษา สนับสนุนให้มีการจัดกิจกรรม ทำสื่อนวัตกรรมแก้ปัญหาการอ่าน การเขียนที่หลากหลาย นิเทศและติดตามการอ่านการเขียนอย่างสม่ำเสมอ 2. การส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วางแผนการดำเนินการโครงการเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา จัดกิจกรรมบูรณาการการเรียนรู้ในฐานการเรียนรู้ เช่น การทำไม้กวาดดอกหญ้า การเพาะเห็ด การปลูกผัก เป็นต้น 3. กิจกรรมในพระบรมราโชบาย รัชกาลที่ 10 ประชุม วางแผนการดำเนินการเพื่อดำเนินกิจกรรมในพระบรมราโชบาย รัชกาลที่ 10 ส่งเสริมให้ครูผู้สอนบูรณาการกับกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียน กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมวันสำคัญ และส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตลอดจนบูรณาการในแผนการจัดการเรียนรู้ 4. การเสริมสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ประชุมวางแผนดำเนินกิจกรรม ประชาสัมพันธ์ ข้อมูลข่าวสาร ด้านการศึกษา การเยี่ยมบ้านนักเรียน การจัดหาทุนการศึกษา การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5. นโยบายส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษาในสถานการณ์วิกฤต ประชุมวางแผนส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผู้สอน มีการใช้แพลตฟอร์มในการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ดำเนินการจัดการเรียนการสอน โดยคำนึงถึงบริบทของผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ On Hand การเรียนรู้ที่บ้าน โดยครูจัดทำเอกสารหรือใบงานให้กับนักเรียน On Air การจัดการเรียนรู้ผ่านโทรทัศน์ มีการนำบทเรียนออนไลน์มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และการประมวลผล วิเคราะห์ข้อมูล เป็นสารสนเทศของโรงเรียน 2.2 มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา การใช้แพลตฟอร์มในการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูได้พัฒนารูปแบบการเรียนการสอน เน้นเรียนผ่านสื่อผสมผสาน ผ่านช่องทางที่หลากหลาย พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นครูยุคใหม่ มีศักยภาพในการจัดการเรียนการสอน มีทักษะในการปฏิบัติหน้าที่ได้ดี มีความรู้ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล จัดทำและเน้นการใช้สื่อนวัตกรรมที่หลากหลาย เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนช่วงสถานการณ์โควิด -19 และมีความมุ่งหวังที่จะพัฒนางาน ให้มีประสิทธิผลต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษาให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ตัวชี้วัดที่ 3 ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้อำนวยการสถานศึกษา ในการปฏิบัติงานและวางแผนการทำงาน ได้ยึดหลักการมีส่วนร่วม โดยเน้นกระบวนการ PDCA ในการพัฒนางานในสถานศึกษา โดยมีการวางแผนการบริหารจัดการศึกษาในสถานศึกษา โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย มีแผนการปฏิบัติงานที่ถูกต้องชัดเจน ดำเนินการตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพ มีการกำกับ ติดตาม ตรวจสอบในการปฏิบัติงาน มีการรายงานผลการปฏิบัติงาน การปรับปรุงแก้ไข และการพัฒนางานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ตลอดจนมีการเผยแพร่ผลงานเพื่อเกิดประโยชน์ในด้านการศึกษาต่อไป ผู้ขอรับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่อันเกิดจากความมุ่งมั่น ตั้งใจ ทุ่มเท และเสียสละ ในการพัฒนาตน พัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน พัฒนาสถานศึกษา และช่วยส่งผลอันดีให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการ ผู้ขอรับการประเมิน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติและเสียสละเวลาอันมีค่ามาประเมินและแนะนำด้วยความเป็นกัลยาณมิตรที่ดี ผู้รับการประเมินพร้อมน้อมรับคำแนะนำเพื่อนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่โรงเรียนและนักเรียน ผู้ซึ่งจะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติสืบต่อไป ขอกราบขอบพระคุณค่ะ